หมับเข้าให้โอ้โหเป็นไง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้านิวเอ็นกระดิกมาตกกุ้งนะทุกคนที่ครัวเกาะใหญ่นะบ่อที่น้านิวมาก็จะอยู่เส้นลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะทุกคนบ่อนี้คนเยอะมากคือถ้ามาช้านี่เต็มเลยนะทุกคนแต่น้านิวได้จองไว้แล้วนะมาถึงน้านิวก็ได้กุ้งเลยนะทุกคนกุ้งถือว่าตัวใหญ่มากเลยนะกุ้งที่นี่ถือว่ากินดีมากเลยนะทุกคนน้านิวได้วัดเรื่อยๆเลยนะคันเบ็ดน้านิวก็เตรียมมาเองนะใครไม่มีก็เอาของทางบ่อได้นะทุกคนไม่เสียตังค์เพิ่มนะเสียแค่ค่าชั่วโมงเขามีเบ็ดให้นะส่วนเหยื่อที่นี่ก็จะเป็นหัวใจไก่กับกุ้งนะทุกคนของน้านิวก็จะใส่หัวเชื้อลงไปด้วยนะกุ้งที่นี่แรงดีมากนะทุกคนคันที่น้านิวถือเป็นคันเวทแข่งนะทุกคนเอาซะโค้งเลยใครที่ชอบตกกุ้งสายหวานนะบ่อนี้แนะนำเลยตกกุ้งไม่ยากนะทุกคนขอแค่ใจเย็นๆกะจังหวะดีๆลองผิดลองถูกสัก 2-3 ทีเดี๋ยวก็จับทางได้นะที่บ่อมีรางวัลให้เล่นก็จะเป็นกุ้งโบแล้วก็มีไฟฟ้านะทุกคนแล้วก็ทายน้ำหนักกุ้งนะทายถูกก็จะได้รับ100 บาท
ทายถูก3ตัวได้เท่าไหร่นะ
100
100กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่กี่โมง1 ทุ่ม 1 ทุ่มถึงกี่โมง1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนโอเค126
น้านิวถ่ายไม่ถูกแต่ก็ยังดีที่ได้ไฟฟ้านะจังหวะนี้น้านิวถ่ายไม่ทันนะกิน2คันน้านิววัด2คันเลยนะทุกคนติด2ตัวเลยนะน้านิวใช้มือจับขึ้นมาก็อย่างที่เห็นเลยนะทุกคนระวังกันด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นผลงานท้ายคลิปขอบคุณที่รับชมและกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับตกปลาให้สนุกครับสวัสดีครับ